สวัสดีครับ กับวิถีบ้านๆข้างทางครับ นี่ มาพ้อน้าลาวหาปลายามมื้อแลง พอได้แนวกินแลงครับนั่น ลาวหว่านแหได้แล้ว ปลาสองตัวกับปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งกับปลาตองกายตัวหนึ่งครับนี่ แล้วแลงแล้วนี่ นี่แหละครับ ความอุดมสมบูรณ์ของอีสานบ้านเฮาครับนี่ พุ้นนะ นกบินทวนๆอยู่ครับพุ้นนะ
มื้อแรกไข่เยอะแล้ว บาทเดียวนี่ปลาตองกายเก้าตัวพุ้นเนาะ
ฮะ บาทเดียวนี่นะครับ
แม่นครับ
ปะโถ
เก้าตัวเลยล่ะ
เก้าตัวเลยบ่ครับ
แม่น ใส่โล ใส่ตัวปลาตองปลาค่อขึ้นอย่างเดียว
โอ้
ขึ้นมาตัวนี้มีแต่ปลาตองเลย
แม่นบ่ครับ
ปลาตองก็มาติดที่นี่ล่ะ กล้องของมันตาดีล่ะ
ครับ
มีกูว่าปลาตอง
<laughs>
หาเบิ่งกันนะ แต่งมบ่เห็น เร็วกูยังเนี่ย
ห้ามันหลงเขาเนาะ
แม่นครับ
ห้าวขึ้นบาทสุดท้ายนี่
บอกเลยตัวนี้ ตามบอกเลย นี่ครับ นี่ก็ได้แล้วแลงแล้ว
แล้วแลงแล้ว โอ้ พุ้นนะครับ ของเพิ่นครับพุ้นนะ นี่ ผลงานลาวครับ โอ้ พุ้นนะ ผลงานลาวครับ พุ้นนะ ผลงานน้าลาว หวาน เอาครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามวิถีบ้านข้างทางครับ มื้อหน้ามื้อในก็สิหาแนวมาให้เบิ่งใหม่ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ